ทนายเดชา โพสต์ถึงคนเปิดโปงคดีแตงโม ระวังเดียวดายหน้าบัลลังก์ ฮีโร่โลกออนไลน์ ตอนนี้ไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ความคืบหน้าคดีแตงโมนิดา หลังจากที่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้แถลงเปิดโปงขบวนการสร้างหลักฐานเท็จคดีแตงโมนิดา พร้อมเปิดคลิปนิติเวชขโมยศพของแตงโม โดยทนายเดชาเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์ผ่านเพจเฟซบุ๊กของตัวเองโดยข้อความที่ว่าคนเปิดโปงคดีแตงโมเป็นคนไม่มีอาชีพ เมื่อก่อนได้รับเงินเดือนทุกเดือนไม่ต้องทำงาน ตอนนี้ไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ใครเอ่ยคดีความก็ตามมามากมาย ฮีโร่โลกออนไลน์เดียวดายหน้าบัลลังก์ ในส่วนความคืบหน้าของตำรวจในวันที่ 10 พฤษภาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรียิ่งยศโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวถึงกรณีที่มีการตรวจพบสารอัลปราโซแลม ซึ่งเป็นยากล่อมประสาทชนิดหนึ่งว่า ได้มีการสอบถามไปยังพลตำรวจโทจิรวัฒน์ แจ้งว่าหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาซึ่งเป็นผู้ชาย ตรวจพบสารอัลปราโซแลม ซึ่งเบื้องต้นการสอบถามให้ใช้ทางการแพทย์ต้องมีใบสั่งจากแพทย์ เพราะเป็นยาที่ใช้คลายความกังวล ทำให้หลับ ซึ่งอยู่ในรายละเอียดของสำนวนการสืบสวนสอบสวน ว่าใช้ยาตัวดังกล่าวเมื่อไหร่ และมีเหตุผลความจำเป็นในการใช้อย่างไร ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยได้ ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนมีการสอบปากคำ และมีการตรวจสอบทั้งพยานทั้งหมด พร้อมบันทึกและรายละเอียดอยู่ในสำนวนคดีแล้ว จึงไม่มีการชี้แจงต่อสาธารณะ เพราะเกรงว่าจะมีผลต่อการต่อสู้คดี ระหว่างคู่ความ แต่เมื่อมีผู้นำข้อมูลมาเผยแพร่ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พร้อมชี้แจงข้อเท็จจริง เท่าที่จะเปิดเผยได้ ส่วนบุคคลที่นำมาเผยแพร่ จะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ต้องดูเจตนาเป็นหลัก